สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dr.D Healing พลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพาคุณไปสังเกตสัญญาณจากฟ้าที่ส่งลงมาบอกคุณว่ามีใครบางคนคิดถึงคุณอยู่ และคุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ เวลาที่ส่งความคิดถึงใคร แล้วเราก็อดถามตัวเอง อดสงสัยตัวเองไม่ได้ว่าความรู้สึกของเรานั้น เขาคนนั้นจะรู้หรือเปล่า แล้วในทางกลับกันเราเองก็อาจจะกำลังเฝ้ารอสัญญาณ หรือการตอบรับบางอย่าง จากคนที่เรากำลังคิดถึงอยู่ก็ได้ บางครั้งการที่มองหาสัญญาณจากฟ้าไม่ใช่เพราะว่าเราอยากจะทวงถามความรู้สึกของใครเพียงอย่างเดียว แต่บางทีก็อาจจะให้แน่ใจว่าเรานั้นไม่ได้รู้สึกอยู่ฝ่ายเดียว และในคลิปนี้นะคะ จะพาไปรู้จักสัญญาณเหล่านั้นค่ะ ซึ่งเป็นเสมือนรหัสลับจากจักรวาลที่กำลังบอกคุณว่าใครบางคนกำลังคิดถึงคุณอยู่จริงๆ มาเริ่มกันที่สัญญาณแรกค่ะ สัญญาณนี้เป็นเรื่องของความฝันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วความฝันแบบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของฝันที่เหมือนจริงมากๆ เหมือนกับความรู้สึกว่าเราได้เจอคนนั้นจริงๆ เคยไหมคะที่ฝันแล้วมันสมจริงสมจังราวกับเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตรงหน้าคุณเลย ไม่ใช่เป็นภาพแบบเบลอๆหรือว่าเอ่อไม่ค่อยได้รู้สึกเท่าไหร่ แต่เป็นความรู้สึกที่สัมผัสได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดคุยอารมณ์ แล้วก็พอตื่นขึ้นมาเนี่ยจำได้เลย จำความรู้สึกจำความคิดต่างๆในฝันจนเราอดเผลอไม่ได้นะคะ ที่จะหาวิธีติดต่อเขาในทันทีฝันแบบนี้อาจจะไม่ใช่เป็นความฝันธรรมดาก็ได้ค่ะ และหลายคนก็เชื่อว่าฝันแบบนี้เป็นเสมือนกับการสื่อสารข้ามมิติ หรือโทรจิตในห้วงนิทรา เป็นหนึ่งในสัญญาณจากฟ้าที่ทรงพลังที่สุด เมื่อเวลามีคนคิดถึงคุณอย่างลึกซึ้ง พลังงานหรือคลื่นจิตของเขานะคะ ก็ส่งไปยังจิตใต้สำนึกของคุณในขณะที่หลับ และจิตใต้สำนึกนี้ก็รับรู้และประมวลผลออกมาเป็นความฝันที่สมจริงสมจัง ราวกับว่าเขายืนอยู่ตรงหน้าคุณจริงๆ เพราะหลายวัฒนธรรมเชื่อว่าความคิดถึงนั้นเป็นพลังงานที่เดินทางได้ แม้ในความฝัน จิตใต้สำนึกของเราจะเปิดกว้างที่สุดในยามที่เราหลับค่ะ และเมื่อความรู้สึกจากเขาส่งมาถึงจริงๆ ความฝันก็มักจะเป็นพื้นที่แรกที่จะสัมผัสได้ บางครั้งความฝันเหล่านี้ก็จะเป็นเสมือนการเชื่อมโยงวิญญาณที่ทำให้คุณและเขาพบกันในอีกมิติหนึ่ง เพื่อสื่อสารความรู้สึกความคิด หรือแม้กระทั่งส่งสัญญาณบางอย่างที่ไม่อาจสื่อสารกันได้ในยามปกติ และนี่คือหลักฐานที่ยืนยันว่า สายสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ลึกซึ้งเกินกว่าจะถูกจำกัดด้วยระยะทางหรือข้อจำกัดทางกายภาพ สัญญาณที่สองนะคะ จู่ๆภาพของเขาก็ชัดเจนขึ้นราวกับยืนอยู่ตรงหน้าเลย บางครั้งขณะที่เรากำลังทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือทำงาน หรืออยู่ในสถานที่ที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับบุคคลนั้นเลยนะคะ จู่ๆภาพของเขาก็แทรกเข้ามาในหัวอย่างชัดเจนและสมจริง ราวกับมีใครฉายสไลด์ขึ้นในใจ ไม่ใช่เป็นภาพที่แบบหน้าเบลอๆหรือมีรอยยิ้มจางๆ แต่จะเป็นลักษณะท่าทางเฉพาะคำพูดคำจาปรากฏขึ้นมา มีชีวิตชีวาจนรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่าง และหลายคนเชื่อว่านี่คือการสื่อสารแบบเงียบๆของอีกฝ่ายหนึ่งที่กำลังส่งมาอย่างแรงกล้า เป็นพลังงานความรู้สึกที่สื่อสารกับเราในระดับจิตใต้สำนึก แล้วในระดับจิตของเราก็แปลรหัสออกมาเป็นภาพที่คมชัดเท่าที่จะเป็นไปได้ ความรู้สึกแบบนี้จะเกิดขึ้นในจังหวะที่สองฝ่ายนั้นเผลอคิดถึงพร้อมๆกัน เมื่อหัวใจหรือจิตใจนะคะ เชื่อมถึงกันโดยไร้ซึ่งเงื่อนไขทางกายภาพหรือระยะทาง สิ่งที่ปรากฏไม่ใช่จินตนาการ แต่คือการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ ที่กำลังจะบอกคุณว่าเขากำลังคิดถึงคุณอยู่และสำหรับสัญญาณที่สาม ความรู้สึกเศร้าอย่างน่าประหลาด โดยไม่รู้ด้วยว่าทำไม บางครั้งก็มีความรู้สึกเศร้าเข้ามาเกาะกลุ่มที่หัวใจ เหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับอยู่ในอก ทั้งๆที่ทุกอย่างรอบตัวก็ดูเป็นปกติ ไม่มีเรื่องราวใดๆมากระตุ้น ไม่มีเหตุผลภายนอกหรือคำที่จะอธิบายได้ เป็นความรู้สึกที่เศร้าเกาะกินอยู่ภายใน และยากที่จะสลัดออกได้ง่ายๆ เป็นความรู้สึกที่หาเหตุผลไม่ได้เหมือนกับหัวใจกำลังรับรู้ถึงความรู้สึกของใครบางคน ที่กำลังคิดถึงคุณอยู่อย่างเงียบๆในเวลานี้ และกำลังเผชิญกับความโดดเดี่ยวอยู่ หลายคนเชื่อว่านี่คือการส่งผ่านอารมณ์ที่ละเอียดอ่อน และพลังของความคิดถึงความโหยหา หรือแม้แต่ความเศร้านั้นเดินทางมาตามสายใยที่มองไม่เห็น เข้ามาสู่จิตใจของคุณโดยที่ไม่ต้องอ้างอิงคำพูดใดๆ เป็นสัญญาณจากฟากฟ้าและจักรวาลที่บอกว่าแม้เขาจะไม่ได้ยืนตรงหน้า แต่จิตวิญญาณของเขายังเชื่อมโยงและแบ่งปันความรู้สึกกับคุณอยู่อย่างเงียบๆ และสำหรับสัญญาณที่สี่นั่นก็คือจู่ๆตาก็กระตุกเหมือนมีใครส่งความคิดถึงมา เคยไหมคะจู่ๆเปลือกตาก็กระตุกทีๆ โดยที่ไม่มีสาเหตุ ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยล้าหรือว่านอนน้อย อาการนี้จะเกิดขึ้นแบบชั่วครู่เป็นพักๆ ในจังหวะที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวหรือคาดคิดมาก่อน หลายคนเชื่อว่านี่ไม่ใช่แค่ ปฏิกิริยาทางกายภาพธรรมดา แต่อาจจะเป็นสัญญาณเหมือนมีใครบางคนกำลังคิดถึงเราอย่างเข้มข้นหรือแรงกล้า หรือกำลังจะพูดกับเราอยู่ห่างๆ แต่อาการแบบนี้นะคะก็ควรจะสังเกตด้วยว่าถ้าเป็นลักษณะต่อเนื่องกันหลายชั่วโมง หรือว่าหลายวันมีความถี่ขึ้นจนเรารู้สึกรำคาญ และมาพร้อมกับอาการอื่นๆ เช่น มีความเครียดวิตกกังวล นอนไม่พอ หรือว่าใช้สายตาหนัก แบบนั้นมักจะเป็นสัญญาณจากร่างกาย ไม่ใช่สัญญาณจากจิตข้างใน ควรพักสายตา ถ้าหากว่าไม่ดีขึ้นก็ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญหรือพบแพทย์นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นความรู้สึกตากระตุกแบบชั่วครู่ แล้วเกิดขึ้นพร้อมกับความรู้สึกในใจบางอย่างด้วย ก็อาจจะเป็นแรงสั่นสะเทือนเล็กๆ ที่เดินทางมาจากใครบางคน เพื่อกำลังจะบอกให้คุณรู้ว่าในเวลานี้มีใครอีกคนกำลังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ และสำหรับสัญญาณที่ห้านะคะ คุณจะสามารถสัมผัสกลิ่นของเขาค่ะ กลิ่นของเขานั้นจะลอยมา ทั้งๆที่เรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ในบางคนนะคะ เขาจะสัมผัสถึงกลิ่นบางอย่างที่คุ้นเคยขึ้นมาอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่นน้ำหอม กลิ่นสบู่ กลิ่นกาแฟ หรือแม้แต่กลิ่นเสื้อผ้าของใครบางคนที่คุณคิดถึง ทั้งๆที่ตอนนั้นไม่ได้อยู่ใกล้เลย และรอบตัวก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้เชื่อมโยงกับกลิ่นเหล่านั้นได้ หลายคนเชื่อว่านี่คือหนึ่งในสัญญาณลึกลับที่สุดเพราะว่าเรื่องของกลิ่นนั้นเป็นเรื่องของการสัมผัสที่เกี่ยวกับความทรงจำและอารมณ์ในระดับที่ลึก เวลาที่คิดถึงใครแบบแรงกล้าความรู้สึกนั้นจะแทรกเข้ามาในจิตใต้สำนึก แล้วดึงความทรงจำเรื่องกลิ่นติดขึ้นมาด้วย ให้มีความรู้สึกว่าชัดเจน บางคนก็อธิบายว่าเป็นพลังงานจากอีกฝ่ายที่กำลังส่งตรงมา เป็นการสื่อสารระหว่างจิตวิญญาณที่แสดงออกมาในรูปของกลิ่น บางคนก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของความบังเอิญที่เกิดขึ้นกับความรู้สึกที่เชื่อมโยง ไม่ว่าจะอธิบายเป็นลักษณะไหนนะคะ สำหรับหลายคนแล้วการที่ได้กลิ่นโดยที่ไม่มีที่มา เป็นประสบการณ์ที่อบอุ่นและพิเศษ เหมือนกับจักรวาลกำลังกระซิบว่ามีใครบางคนนะกำลังส่งความคิดมาสำหรับสัญญาณที่หกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเสียงค่ะ บางครั้งเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเรียกชื่อ หรือว่าเหมือนกับเป็นคำพูดของเขาอยู่ใกล้ๆ หลายท่านมีประสบการณ์นะคะ ได้ยินเสียงเรียกชื่อ เป็นเสียงแว่วๆมา เป็นเสียงหัวเราะบ้าง บางคนก็เป็นประโยคสั้นๆ เหมือนมีคนส่งสัญญาณพูดคุยมา เป็นเสียงที่คุ้นเคย เป็นเสียงของคนคนนั้น หลายคนก็เลยบอกว่าอันนี้แหละ อาจจะเป็นสัญญาณก็ได้เพราะเสียงเป็นสิ่งที่กระทบโสตประสาทโดยตรง และมักสร้างความรู้สึกร่วมได้ทันที ซึ่งบางคนก็ให้เหตุผลนะคะว่า เวลาที่คิดถึงใครมากๆเนี่ยพลังงานตรงเนี้ยก็จะส่งมายังจิตใต้สำนึก แล้วก็แปลออกมาเป็นเสียงที่เราคุ้นเคย บางคนอธิบายว่าเป็นลักษณะของอาการหูแว่วเล็กน้อย เวลาที่จิตใจอยู่ในภาวะอารมณ์ที่อ่อนไหว หรือว่ากำลังคุ้นคิดเรื่องบางอย่าง แต่สำหรับผู้ที่เคยประสบกับเหตุการณ์เหล่านี้ ก็เลยมีความรู้สึกว่ามากกว่าเรื่องทางจิตวิทยา เพราะเป็นเหมือนหลักฐานทางใจว่าเวลาที่กายห่างกัน แต่จิตใจยังคงสัมพันธ์เชื่อมโยงกันอยู่สัญญาณที่เจ็ดค่ะ เหตุการณ์รอบตัวนั้นประสานกันเหมือนจักรวาลจัดฉากอย่างลงตัว อยู่ๆนะคะ เหตุการณ์รอบตัวก็เหมือนถูกจัดเรียงไว้อย่างเหลือเชื่อ เช่นเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วบังเอิญมาพูดคุยกันก็เอ่ยถึงบุคคลคนนั้นพอดี หรือว่าเดินผ่านร้านหนึ่งแล้วเขาก็เปิดเพลงที่คุณกับเขามีช่วงเวลาด้วยกันดังขึ้นมา จึงทำให้คุณรู้สึกถึงการเชื่อมโยงนะคะ เรื่องแบบนี้อาจจะไม่ใช่แค่ความบังเอิญธรรมดา อาจจะเป็นความบังเอิญที่มีความหมาย เมื่อเราคิดถึงใครบางคนอย่างแรงกล้าหรืออีกฝ่ายนั้นส่งความรู้สึกมา พลังงานเหล่านี้นะคะ จะไปดึงดูดเหตุการณ์รอบตัวให้ประสานกัน เหมือนว่าจักรวาลกำลังร่วมมือกับจิตใต้สำนึกของคุณและเขา เพื่อสร้างเส้นทางบางอย่างให้ความสัมพันธ์ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งสิ่งเล็กๆเหล่านี้นะคะ ในสายตาของคนอื่นอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไร้เหตุผล เป็นแค่ความบังเอิญ แต่สำหรับบางคนอาจจะเป็นการยืนยันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนยังมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง และดูเหมือนว่าจะสร้างสิ่งอัศจรรย์ขึ้นมาด้วยสัญญาณที่แปดค่ะ เป็นเรื่องของความรู้สึกทางกายที่เกิดขึ้น บางคนเนี่ยจะรู้สึกร้อน บางคนก็รู้สึกเย็นนะคะ บางคนเนี่ยมีกระแสของความรู้สึกวูบวาบแผ่ซ่านทั่วร่างกาย ทั้งๆที่อุณหภูมิรอบตัวนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร หลายคนเชื่อว่านี่คือปฏิกิริยาของร่างกายที่ตอบสนองต่อพลังงานจากใครบางคนที่กำลังส่งมา ความรู้สึกนั้นนะคะ ส่งมาเป็นคลื่นบางอย่าง แล้วกระทบกับประสาทการรับรู้ของคุณโดยที่ไม่รู้ตัว บางครั้งร่างกายของมนุษย์เราก็ไวต่อพลังงานมากกว่าที่คิด ความร้อนที่เกิดขึ้นแผ่วเบาในอก หรือความเย็นวูบที่ต้นคอ อาการขนลุกซู่ขึ้นมา มักเกิดขึ้นพร้อมกับความคิดถึงที่แทรกเข้ามาในใจอย่างแปลกประหลาด ราวกับว่าเขากำลังแตะต้องหรือสัมผัสคุณอยู่ ผ่านพลังงานที่ตาเปล่ามองไม่เห็น ในบางความเชื่อทางจิตวิญญาณก็บอกว่าเนี่ยแหละคือการสื่อสารแบบเงียบๆ จากหัวใจอีกดวงที่กำลังส่งความคิดถึงมาให้ สัญญาณที่เก้าเป็นอารมณ์ที่ปั่นป่วน หนักแน่นอยู่ในอก จนแทบควบคุมไม่อยู่ เคยไหมคะเวลาที่อยู่ๆความรู้สึกบางอย่างเนี่ยถาโถมเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ทั้งๆที่รอบตัวนั้นก็เงียบสงบ แต่ทำไมภายในใจจึงเป็นความคิดถึงที่รุนแรง เป็นความโหยหาที่หนักแน่น และความกังวลที่หาสาเหตุไม่ได้ บางคนนี่กลับด้านเลย เป็นความรู้สึกถึงความสุขที่เอ่อล้นขึ้นมาแบบไม่มีที่มาที่ไป ทุกอย่างนั้นผสมกันจนกลายเป็นอารมณ์ที่ทั้งหนักทั้งรุนแรงที่ยากจะควบคุม เหมือนกับว่าคุณกำลังเผชิญหน้ารับรู้อารมณ์ของอีกฝ่ายอย่างเต็มเปี่ยม สำหรับความปั่นป่วนหลากหลายอารมณ์ที่ถูกซัดเข้ามาแบบไร้คำอธิบาย หลายคนเชื่อว่านี่คือการส่งผ่านอารมณ์หรือโทรจิตทางความรู้สึกเป็นหนึ่งในสัญญาณจากฟ้าที่ลึกซึ้ง และเมื่ออีกฝ่ายคิดถึงคุณแบบรุนแรงและอยู่ในอารมณ์ที่เขาเองก็ควบคุมไม่ได้ พลังงานของเขาก็จะส่งมาหาคุณโดยตรง ผ่านความเชื่อมโยงระหว่างกัน และคุณก็รับไว้จนแปลออกมาเป็นอารมณ์ที่ปั่นป่วน แล้วทำไมเหตุการณ์เหล่านี้จึงเกิดขึ้นได้เมื่อมีใครบางคนกำลังคิดถึงเรา หลังจากที่เราได้สำรวจ เอ่อ เหตุการณ์สัญญาณจากฟ้าทั้งเก้าอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบางคนมีอาการทางกาย บางคนอาจจะผ่านประสาทสัมผัสการรับรู้ด้านต่างๆ หรือว่าเหตุการณ์บังเอิญที่น่าทึ่งก็ตาม และสำหรับคำตอบที่จะหาเหตุผลเชิงวิทยาศาสตร์มาอธิบายในเรื่องแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแนวคิดต่อไปนี้ที่เรากำลังจะบอก อาจจะพอมองออกว่าทำไมจึงเกิดเหตุการณ์น่าอัศจรรย์เหล่านี้ขึ้นข้อแรกนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าพลังของจิตใต้สำนึกและการเชื่อมโยงค่ะ เป็นที่รู้ดีกันอยู่แล้วนะคะว่าจิตใต้สำนึกของมนุษย์นั้นมีพลังมหาศาลและลึกซึ้งกว่าที่เราคาดคิดไว้ ทำงานอยู่เบื้องหลังการรับรู้อารมณ์และความทรงจำของเราโดยที่ไม่รู้ตัว เมื่อเวลามีความผูกพัน มีความทรงจำ หรือมีความรู้สึกที่เข้มข้นกับใครบางคน ข้อมูลเหล่านั้นจะถูกเก็บไว้ในจิตใต้สำนึกอย่างแน่นหนา เมื่ออีกฝ่ายคิดถึงเรา และส่งความรู้สึกบางอย่างมา พลังงานความคิดถึงก็อาจจะไปกระตุ้นจิตใต้สำนึกของเรา ทำให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเขาถูกดึงขึ้นมาแล้วแสดงออกในรูปแบบต่างๆ เช่น การรับรู้ทางประสาทสัมผัส จิตใต้สำนึกจะกระตุ้นให้เราได้ยินเสียงเห็นภาพ หรือได้กลิ่นที่เชื่อมโยงกับเขาแม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะไม่มีอยู่จริง หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการแสดงออกทางกาย ความรู้สึกที่ได้รับจะส่งผลต่อระบบประสาทอัตโนมัติ ทำให้เกิดอาการตากระตุกร้อนวูบวาบหรือขนลุก สำหรับเหตุผลที่สองนะคะ ก็เป็นเพราะว่าการสื่อสารทางพลังงานหรือโทรจิตแบบที่ไม่รู้ตัว แนวคิดนี้เชื่อว่าทุกสิ่งในจักรวาลล้วนประกอบไปด้วยพลังงาน ซึ่งสามารถเชื่อมโยงและส่งผ่านถึงกันได้ โดยเฉพาะระหว่างคนที่มีสายสัมพันธ์ต่อกันอย่างลึกซึ้ง เช่นความรัก ความผูกพันในครอบครัว หรือมิตรภาพที่แน่นแฟ้น เมื่อเวลาคิดถึงใครบางคน เราได้ส่งคลื่นพลังงานและกระแสความคิดออกไป อีกฝ่ายที่มีความรู้สึกหรือสายใยความผูกพัน ก็อาจจะรับคลื่นนั้นได้สำหรับเหตุผลข้อที่สามก็อาจจะเป็นเรื่องของความบังเอิญที่มีความหมาย ตามที่นักจิตวิทยาชื่อดังคาร์ล ยุงได้นำเสนอแนวคิดเรื่อง Synchronicity ซึ่งหมายถึงเหตุการณ์สองอย่างหรือมากกว่าเกิดขึ้นพร้อมกันอย่างมีความหมาย แม้ว่าจะไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลต่อกันก็ตามในบริบทของสัญญาณจากฟ้านี้นะคะ เวลาที่คิดถึงใครหรือใครบางคนคิดถึงเราก็อาจจะทำให้เกิดการ synchronize ของเหตุการณ์รอบตัวได้ เช่น เพื่อนมาพูดถึงเขาพอดี หรือได้ยินชื่อเขาซ้ำๆ หรือไปเจอเหตุการณ์ที่เรียงกันซ้อนกัน ทำให้เรานั้นรับรู้ข่าวคราวของเขา สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนกับจักรวาลกำลังยืนยันเส้นทางและความเชื่อมโยงที่มองไม่เห็นสำหรับเหตุผลข้อที่สี่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเกิดการยืนยันด้วยความเชื่อ เพราะนิสัยของคนเรานะคะ มักจะเชื่อมั่นและให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ที่ตรงกับสิ่งที่ตัวเองเชื่ออยู่แล้ว ในขณะที่จะมองข้ามหรือว่าละเลยสิ่งที่ขัดแย้งกับความเชื่อนั้น เช่นถ้าคุณเชื่อว่าเวลาที่ใครส่งความคิดถึงมา เรามักจะได้รับสัญญาณบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องของตากระตุกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นช่วงที่คุณกำลังรอรับสัญญาณจากใครบางคน หรือคุณส่งความคิดถึงไป ดังนั้นคุณก็อาจจะโฟกัสหรือว่าสังเกตจำเพาะเจาะจงช่วงที่เกิดอาการตากระตุกคือใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีความเชื่อแบบนี้ คุณก็อาจจะปล่อยผ่านอาการนี้ไป อันนี้ไม่ได้บอกว่าสัญญาณที่คุณได้รับจะไม่จริง เพียงแต่กำลังจะอธิบายว่ากลไกของสมองทำให้เราเลือกมองเห็นเฉพาะสิ่งที่สอดคล้องกับใจของตัวเองดังนั้นนะคะ ไม่ว่าคำอธิบายเป็นรูปของเชิงวิชาการ จิตวิทยา หรือในเชิงวิทยาศาสตร์ หรือความเชื่อใดๆ สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสัญญาณทั้งหมดเหล่านี้อาจจะสร้างความรู้สึกทางใจ ทำให้เกิดความเชื่อมั่น ทำให้เกิดความอบอุ่น แล้วตอกย้ำถึงความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างเรากับเขา เรื่องราวแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เรานั้นเต็มไปด้วยความหวัง ความคิดถึงนั้นไม่เคยสูญหายไปไหน เพียงแต่รอให้เรามองเห็นและรับรู้ และเราก็ขอให้คุณมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก Dr.D Healing พลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D ค่ะ